สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกันเหมือนเดิมกับ Wimol Chaya พี่น้องมื้อนี้ก็สิพาเจ้าทัวร์ไสหมู่บ่เมืองโบราณจะบ่ได้มาสามศาสตร์เลยจ้ะพี่น้องแต่กี้มาดุคักพี่น้องเอ้ย อัน มันถูกบัตรตะกี้เฮ็ดงานอยู่ในนิคมนะจ๊ะเนาะบัดซุมื้อนี้บ่ได้เด้จ้า มันแพง400 บาทพุ่นเด้จ้าค่าเข้าย่างมืดมื้อก็สิ ย่างมืดมื้อก็สิแล้วบ่เจ้าข้อยสิเอาทีละโซนให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อจ้าเด้อเบิ่งไปนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องสวยๆงามๆให้มีโอกาสมาข้อยก็เลยสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งจั่งซี้พี่น้อง เอางามๆบรรยากาศแหมฮ้อนแดดว่าซั่นบรรยากาศคักพี่น้องเอ้ยสวยงามแฮงจ้ะ เอ้ย ได้มาแล้วเอาบรรยากาศเอาวิวเอาสวยภาพสวยๆมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเบิ่งไปเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งทีละโซนนะจ้ะพี่น้องเนาะมันเห็นมันสวยมันงามแฮงเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่จ้ะดูทีละโซนนะจ๊ะ ตามมาจ้ะตามมาจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะเด้อ เบิ่งต่อเลยจ้ะพี่น้อง ดูไปเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคือสุดยอดจ้ะพี่น้อง สวนขุนช้างขุนแผนจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ทีละโซนนะจ๊ะทีละโซนอย่าลืมเลยจ้ะพี่น้อง ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สิย่างไปทางไหนเนาะพี่น้องมันคืองามแต่บรรยากาศร่มรื่นมากจ้ะ สวยงามสุดยอดมากจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คนที่เข้ามาใหม่ขอย้ำอีกที ดูให้ 3-4 นาทีก่อนแล้วค่อยกดติดตามเด้อจ้า <laughs> ต่อจ้า สวยมากจ้ะพี่น้องจ้า สุดยอดมากจ้ะพี่น้อง บ่งเว้าหลายดอกตามมาเลยจ้ะพี่น้อง ตามมาดูเลยจ้ะพี่น้อง ขี่จักรยานมาได้พี่น้องจอดสุมุมให้หมู่เจ้าเบิงเอาทีละข้างทีละมุมสวยๆงามๆเลยจ้ะ ดูให้จบแล้วกดติดตามด้วยจ้า พี่น้องจ๋าข่อยไปบ่ถึกเลยพี่น้อง ข่อยขี่จักรยานไปบ่ถึกพี่น้องจ๋า อันจักสิไปโซนใดพี่น้องมีแต่อันสวยๆงามๆนะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งจ้ะพี่น้องดอกไม้ขาวจูนปูนงามคัก อันนี้คือสิแม่นสะพานสายลุงนะจ๊ะ ทีละโซนนะจ๊ะเนาะตามมาจ้ะพี่น้อง สวยมากจ้ะบรรยากาศนี่สุดยอดมากนะคะพี่น้องขา ดูไปจ้ะ เออแมนอยู่จ้ะ สะพานสายลุงนะจ๊ะพี่น้องเนี่ย อ่านดูจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ มันต้องถ่ายจากทางนั้นนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศสวยๆงามจ้ะพี่น้องวิวสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังคนบ้าๆบอๆเหมือนเดิมนะจ้า สะพานสายลุง เอาดอกไม้งามๆมาให้เบิ่งน้ำจ้ะ เมืองโบราณนี่มันบรรยากาศดีมากนะจ๊ะเนาะแต่ว่าแดดแดดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆเลยจ้า มาโซนแถวไอ้ ทางจีนก่อนพี่น้อง เรือสำเภาใหญ่พี่น้องจ้า นี่ ดูเอาจ้ะบรรยากาศ เรือสำเภาใหญ่จ้ะ ร่มรื่นมากนะจ๊ะเนาะ มันแดดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ไข่อยู่ได้ มันมีต้นไม้หลายจ้ะในเมืองโบราณ สวยงามบรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ขี่จักรยานอีกแล้วพี่น้อง เจอกันคลิป ต่อไปอีกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเจอคลิปต่อไปนะจ๊ะ เอาทีละโซนให้ดู ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง